อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว อะไหล่นะครับชุดอะไหล่ หลายๆอย่างนะครับหลายๆรายการนะครับของช่างทีนนะครับ อันนี้ตาล
ครับผม
เอาไปประกอบกับ รถอะไร
เค อาร์ Victor Victor เค
วิกเตอร์
อาร์
อ่าตอนนี้นะครับอะไหล่ Victor เค อง เค อาร์ เซอร์ปิโก้มีหมดนะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับสนใจนะฮะก็ ทักสอบถามได้เลยนะฮะ อ่ะไหนมาดูกันหน่อยอ่ะอันนี้มาดูก่อน
ปั๊ม
อันนี้ปั๊มของอะไร
ร้อยสิบ
ปั๊มร้อยสิบ อ่าเดี๋ยวขอดูหน่อย อันนี้เป็นปั๊มล่างเนาะ
ครับผม
ร้อยสิบนะครับตัวนี้จะเอามาดัดแปลงใส่กับ Victor อ่ะ ซี เอ็น ซี ด้วย เรามีจำหน่ายนะฮะ อ่าหนึ่งรายการผ่านไป อ่าเอานี้มาดูก่อนกระบอกโช้คนี่ใช้ของอะไรตาล
โซนิกครับ
โซนิกใช่ไหม
ครับผม
โอ้ใช้กระบอกโช้คหน้าโซนิกนี่ทิน
ครับ
บอกโช้คหน้าใช้โซนิกนะฮะ อ่าแกะมาดูเลยนี่ เดี๋ยวนี้ไม่แพงนะครับทั้งชุดนะครับแกนพร้อมกระบอกนะครับชุดนี้ก็ประมาณหกร้อยกว่าบาทแค่นั้นแหละ หกร้อยเก้าสิบเก้า เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า อืม อ่ะไหนดูหน่อย ไหนยกมาดูหน่อยดิโอ้ เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง ซื้อแต่กระบอกซื้อแต่แกนแล้วเนาะมันมาพร้อมชุดเนาะ
ครับต้องซื้อแยก
เออไม่ต้องซื้อแยกนะฮะไม่แพงนะครับเดี๋ยวนี้ เมืองไทยเรามีจำหน่ายแล้วนะฮะ ไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับวิ่งหากันมีแต่ของแท้ กระบอกข้างเดียวก็หลายร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้มาเป็นชุดเลยนะครับไม่กี่ร้อย อ่ะ
ก็เลนมีเดียม
อ่าทีนี้อันนี้อะไร
เลนมีเดียมครับ
อืมอะไรมาเกือบครบแล้วด้วยนี่
บูทใส่
อันนี้บูทบูทใส่กับอ๋อใส่กับแผงคอเดิม
ครับ
ใช่ไหมนี่
ครับผม
ใส่กับแผงคอเดิมแล้วก็
แปลงมาใส่โซนิก
ใส่กับตัวนี้ ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเราใส่กับแผงคอตัวนี้มันเล็กใช่ไหม
ครับ
แกนคอแผงคอมันใหญ่เนาะต้องมีบูทรอง อ่านี่นะฮะเผื่อเป็นแนวทางนะครับพี่ๆน้องๆกำลังปั้น ซี อาร์ อยู่ โอ้ อ้าวแล้วตัวนี้ ไหนแป้นรองอะ
เป็นรองที่
ที่นำมาดูนี่เป็นรองแฮนด์ดิ
นอน
นี่ เค อาร์ ช่างทีนะ Victor อันนั้นตัวนั้นหรือเปล่าใช่ไหม ตัวนั้นน่าจะเป็นอันนั้นจะเป็น อ้าวไอ้บูทบูทตัวนี้ใส่ตรงไหนทีน
นี่ไง
ไหนเอามาดูดิ ไหนเอาบูทมาลองดูดิ
ใส่กับอันนู้น
ใส่ไก่นี้ แล้วแผงคอบนแผงคอล่างล่ะ ฮะ ฮะ เออเอาบูทมาดูเออ อ๋อมีบูทอีก
อันนี้บูทใส่กับแกนโช้ค
อันอ๋ออันนี้บูทใส่กับแกนโชคนะฮะไหนตาลลองเสียบดูสิ
บูทนี้ก็ใส่กับแกนโช้คขึ้นมา
เฮ้ยรถชนกันหรือเปล่า
ติดไฟเขียว
อ่ะเรามาต่อกันนะครับเมื่อกี้มัวไปดูอุบัติเหตุนะครับรถยนต์ชนรถยนต์อันนี้ทีนไหนลองสวมให้ดูดิ บูทตัวนี้ตาลสวมยังไงแผงคอไหม อ๋อบูทตัวนี้สวมปุ๊บ อ่าอ่า สวมเพื่อจะใส่แกนโชคให้มันเล็กลงเนาะ อ๋อ
ถ้าใส่มันจะหลวมอย่างนี้
เออ
เราก็ ใส่
อ่า โอเค อ้าว อ่า อืมอ๋อ
แล้วก็ เฮนเฮน
เออแล้วแฮนด์อ่ะ แฮนด์ก็แฮนด์มีมีกี่ตัวเนี่ยเดี๋ยวอันนี้
อ่ะอ่ะอันนี้มันจะเป็นของลีโอ
อันนี้ ของลีโอแบบไหน
แกนโชคลีโอมันแถมมาให้สองอย่าง
อ๋อ อ๋อมีแกนโชคลีโอกับแกนโชคของตระกูลโนวา
อันนี้ก็จะใส่ทับอีกที
อ้าวไอไอไอตัวไหนลีโอ
ไอตัวบาง
ไอตัวบางนี้ ไหนอีกตัวหนึ่งอะตาล ไหนนี่ อ๋อถ้าตัวนี้ไม่ได้เนาะ เออนี่นี่จะ
นี่จะบางแต่นู้นจะพอดี
หลวมใช่ไหมอ๋ออันนี้ใส่ใส่กระบอกโชคแกนโชคลีโอตระกูลคาวา อ๋อแต่ตัวนั้นมันจะหนากว่าใช่ไหม เออโอ้เดี๋ยวนี้มีทำมาหมดนะฮะ ไม่ต้องไปกลึงทำให้เสียเวลานะครับมีจำหน่าย อ่ะ อ่ะเก็บให้เขาดีๆอย่าซุ่มซ่ามสิครับ อ่า อืม อ่ะ อ่ะอาวุธรวมกันคืนทีนี้เอา อ่า อ่าเอาแฮนด์มานี่โอ้ยแฮนด์สวยเด้อนี่ อ่ะ อ่ะเอาไปทีนี้อาร์มหลังที่เคยนำเสนอแล้ว
ที ที เค
ของอะไรนะที่นำมาดู
ทีทีเค
นี่ ดำคลองเตยนะฮะ ที ที เค โรงกลึงโอ้ยไม่ใช่ โรงกลึงเตื้องตาคลี ที ที เค เตื้องตาคลีเออแหม รู้สึกว่าอยู่นครสวรรค์เตื้องตาคลี หรือเปล่าใช่อ่ะโอเค มีแผ่นรองนี้มาด้วยเนาะดีเนาะทีเนาะ อันนี้บูทบูทบูทนี่เอาไปกลึงใหม่หรือยัง
กลึงมาแล้ว
อ่านี่กลึงมาแล้วนะฮะ กลึงมาแล้วนะครับนี่ อ่าอันนี้อะไร
โชคอะ
โอ้อันนี้โชคหลังโอ้โหไฮโซ ไฮโซ โอ้แกตซี่ในตำนานนะฮะมาแล้วนะฮะ โอ้ปรับระดับได้เยอะเลย อันนี้
หมุนปรับ
โอ้ยมีโอ้ยมีอันนี้ปรับด้วย ให้ลองหมุนให้ดูดิ มี rebound ปรับด้วยปึ๊บปึ๊บ
กี่ระดับพี่
โอ้ แกตซี่นะฮะไม่ต้องกลัวนะครับแบรนด์เนมอยู่แล้วนะฮะ
ประมาณสิบ
สิบใช่ไหม
ครับนี่ปรับได้ครับ
อ่า เออเข้าท่าอ้าวมีอะไรนำเสนออีกบอกมา ดุม
ดุมร้อยสิบ
อันนี้ใช้ของเวฟร้อยสิบไอ
ครับผม
อ่าเป็นของเวฟร้อยสิบไอนะฮะ และถ้าเราใช้กระบอกโช้คตัวนี้ของเวฟร้อยสิบไอใส่แกนโซนิกใส่ได้พอดีเลยไหม โอ้แต่บางโคลน
มันพ่นไม่ได้
บางโอ้ยบางโคลนไม่ได้แต่มีหูจับใช่ไหม
บางคนใส่ตัวนี้ อะไร
แต่มีหูจับบางโคลน
บางคนใส่ของคุณ
ฮะ เข้าใจบางโคลนใส่ของโซนิกแต่มันมีหูจับเนาะ แต่งเอาตัวนี้แหละดีแล้วมันมีใส่ของมัน อ่ะทีนี้เอา
โล
ล้อ เอามาทีละอันดิ
แปด
มัน
ทีละวง อันนี้เป็น
เก็บมาด้วยกันเลย
อ๋อ ของอะไร เอ็ม เอส Italy สีดำข้างหน้าจะเป็น หนึ่งสี่ศูนย์ สิบเจ็ดข้างหลังก็ต้องเป็นสิบแปดเนาะ เฮ้ยให้ดูดิ เออข้างหลังเป็นสิบแปดนะฮะ หน้าสิบเจ็ดหลังสิบแปดนะครับผมอืม อ่า ถ้าใส่หน้าสิบเจ็ดหลังสิบเจ็ดเป็นไง
มันไม่สวย
มันไม่สวยใช่ไหมเอาแล้วถ้าสมมุติว่าเราใส่หน้าหนึ่งสองศูนย์หลังหนึ่งสี่ศูนย์เล็กไป เออเล็กไปเนาะ
อ่ะไม่สมดุล
เออก็หนึ่งสี่ศูนย์ สิบเจ็ด หนึ่งสี่ศูนย์ สิบแปด เป็นอะไรที่พอเหมาะ นะฮะ ฮะ โอเค อ่ามีมานำเสนอนะครับช่างทีนะครับเอาหมดไปกี่พันแล้วนี่ หมดไปหลายตังค์หรือยัง
ซื้อทั้งหมดนี้ประมาณหกพันกว่า
หกพันกว่าบาทนั่นสายปั้น สายปั้นตอนนี้เครื่องก็กำลังสั่งนะฮะ อ่ะเก็บเลยเดี๋ยวจะไปตัดตัวนั้นให้ ไหนตัดตรงไหนช่างทีน
จากนี้กลับมาไงกลับ
ฮะ อ๋ออันนี้อันนี้ตัดเลย
แล้วก็ตัดอันนี้ทิ้ง
ตัดนี้ ตัดนี้
นี้
ตัดนี้ ตัดนี้ใช่ไหม
อ่ะ
อ๋อเอาจัดไปให้เสีย
แล้วก็อันนี้ด้วย
ใบหินเจีย แบบตัดมาเลย
ใบตัดมา
เออ แย่เลยกรึบกรึบกรึบเออไป
จะต้องตัดใจเย็นๆ
ไปไปเอามาเดี๋ยวจะบอกวิธีการ อ่าเริ่มประกอบแล้วนะฮะสำหรับ เค อาร์ ช่างทีน Victor
อันนี้ก็ต้องตัดได้แหละ
ตัดตรงไหนอ่ะ
ที่ใส่ไว้ด้าน
อ๋อเออ
เวลาใส่ท่อ
อืม